สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปสุขูสุคนผู้ติดตามฮานอย วันนี้ได้เวลาฮานอยออกอากาศแล้ว มื้อนี้ได้เบิ่งรูปเบิ่งภาพพี่น้อง มื้อนี้เช้าตะเช้า สุเทียสิเป็นยามกลางคืนมันว่าอันนี้เป็นยามมื้อเช้าได้เห็นภาพเป็นหยัง ของฮานอย มื้อแลงวานนี่จักมันได้สามเฮ้ยได้เท่าใดว่ามันสามนี่ล่ะฮานอยเนาะ สามเฮ้ยสี่นี่ล่ะจำบ่ได้จังไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นใดเท่าใดก็ได้เดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งกัน อันนี้เบิ่งรูปภาพไปก่อนเบิ่งหน้าปกหน้าหน้าปกเขาหน้าปกก่อนพี่น้อง จังไปเบิ่งฮานอยของวันที่ สิบ ของวันที่ มือแรงนี่ละของวันที่ยี่สิบสี่พี่น้อง จังไปเบิ่งสิเป็นตัวใดเข้าหน้าปกไปก่อน เข้าหน้าปกไปสิจักหน่อยก่อน งามๆจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าปกเบิ่งผาใหญ่ตอนเช้าแดด ออกมาส่องกำลังงามกำลังใสพญานาค ก็สิแล้วก็สิสมบูรณ์แล้วล่ะพี่น้อง เย็นเดือนมีนานี่ก็ได้ฉลองแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นเมื่อใดก็สิบอกพี่น้องอีกเทื่อนึง เบิ่งไปสักก่อนเอาวันนี้พี่น้องไปเบิ่ง ฮานอยตอกหมดเลยพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องสุขูสุคนผู้ติดตาม ฮานอยพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวย ฮานอยไป มีแตกมีเจาะมีหลุดเป็นตัวพี่น้องนี่ เขาดีเดินดีพี่น้อง มันเต็มมันมันล้นผมบอกของวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหก หกสิบ หกสิบแปด ฮานอย กาชาด คู่วิ่งเด่น สองร่องหนึ่งเข่าหนึ่งพี่น้อง ได้หนึ่งแปด ลูด แล้วก็มาพิเศษ จับคู่หกเจ็ดเด่นวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด เด่น คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด เอ้ยเด่นเจ็ดล่องหกเข้า แปดหกลูด แล้วก็มาหกเจ็ดแตกตรงๆพี่น้อง ปกติหลุดไป มา วี ไอ พี คู่วิ่ง เด่นหนึ่ง ไอ้เด่นสามล่องศูนย์ลุดไปพี่น้องตัวเด่นมาเข่าตัวสำรองตัวจับสำรอง หกเก้าเป็นเก้าหกเจาะเข่าตัวกลับพี่น้อง มาน้อยพัฒนา คู่วิ่งเด่นหก เด่นหกล่องเจ็ดเข่าทั้งหกทั้งเจ็ดพี่น้องเลยแปดหกลูด สี่เจ็ดลูด มาน้อยพัฒนา คู่วิ่ง เด่น หกล่อง เด่นหกล่องห้า น้อยพัฒนา ได้หกพี่น้องได้แปดหก ลูด แปดหกลูด เอาพี่น้องไม่จักหลุดละพี่น้องแตกเจาะหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาบานนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบสี่เลยพี่น้องบ่บอกหลายใหญ่ห่าง มีภาระอย่างอื่นอยู่เนาะ ที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฮานอยสิเป็นตัวใดก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเชียร์มาแซ่กันดีใจน้ำพี่น้องอยู่ เดินดี ได้ หากับข้าวกับน้ำอยู่เลี้ยพุ่นละขันแตกดีปานนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้เอาอีกย่ำมื้อแรงเอาคักๆฮานอย วันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกาศาสตร์จับคู่ ของกาศาสตร์พี่น้อง ห้าหก ห้าหก หกเจ็ด หกเจ็ดหกเก้า วิ่ง หกเก้า หกเก้าวิ่ง หกเก้าวิ่ง ไม่เอา วิ่ง หกเก้า กลมหกเก้า ล่องหกเจ็ด ล่องหาหก คู่วิ่งเด่นเก้าล่องหก พิเศษ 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 จับคู่ พิเศษจับคู่สาม หนึ่งสอง สองสาม สามสี่ วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง กลมสามสี่ ร่องสองสามร่องหนึ่งสอง คู่วิ่ง เด่นสี่ ร่องสาม น้อยสามัคคี น้อยสามัคคี สา มัค มัคคี จับคู่ จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าห้าแล้วก็ สี่เก้า วิ่ง เก้าห้า เก้าห้าวิ่ง เก้าห้ากลม เก้าศูนย์ล่อง สี่เก้าล่อง คู่วิ่ง เด่นเก้าล่องหา เรา มาสามัคคีแล้วก็มาปกติ ปกติ ปกติจับคู่ สองสาม สองสาม ห้าหก ห้าหกแล้วก็ ห้าหกห้าสี่ วิ่ง วิ่ง ห้าสี่ กลม วิ่งหาสี่ กลมหาสี่ ร่องหาหกร่องสองสาม คู่วิ่ง เด่นหาร่องสี่ บี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งหกห้า วิ่ง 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 หกห้า วิ่งหกห้า กลมหกห้า ร่องหกหนึ่งร่อง ศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นหาร่องหก นับกล้องอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง กล้องอยู่ต่ำอยู่ติดโพดอ่า จัดได้ หน่อยพัฒนา พัฒนา น้อยพัฒนา จับคู่ หกไอ้สี่ห้าไอ้ห้าสี่ ห้าสี่หกสี่ วิ่ง มาท่านวิ่งมาท่านวิ่ง สามสี่ วิ่ง หกสี่ หกสี่วิ่ง หกสี่วิ่ง กลม หกสี่ ร่อง หาสี่ร่องสามสี่ คู่วิ่ง เด่นสี่ร่องหก พี่น้องแคปหน้าจอเด้อไผเข้ามาแล้วไปลุ้นโชคกันเมื่อแรงพี่น้อง ห้าน้อย วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหก สิบแปดกาชาดจับคู่ หกเจ็ด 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 หกเก้าไอ้หกเจ็ดไอ้ห้าหกหกเจ็ดหกเก้าวิ่งหกเก้ากลมหกเก้าล่อง หาหกล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องหก พิเศษสิบสองสองสามสามสี่วิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่อง <coughs> ล่องหนึ่งสองล่องสองสามคู่วิ่งเด่นสี่ล่องสาม น้อยสามัคคี เก้าศูนย์เก้าห้า สี่เก้าวิ่งหาวิ่งเก้าหากลมเก้าหาล่อง สี่เก้าล่องเก้าศูนย์คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องหาปกติสองสามห้าหกห้าสี่ วิ่ง หาสี่กลมหาสี่ล่องสองสามล่องหาหกคู่วิ่งเด่นหาล่องสี่ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหกห้าวิ่งหก ห้า <coughs> กลมหกหาล่องศูนย์หนึ่งล่องหกหนึ่งคู่วิ่งเด่นหาล่องหก น้อยพัฒนา ห้าสี่หกสี่ สามสี่วิ่ง หกสี่กลมหกสี่ร่องห้าสี่ร่องสามสี่คู่วิ่งเด่นสี่ ร่องหกเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ เฮงๆรวยๆเฮงๆปังๆได้พี่น้องเด้อเงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพอกันวันที่สิบห้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ พอกันอีกวันที่ยี่สิบห้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี